สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาตรวจ GENEUS DNA กัน
การตรวจ GENEUS DNA นะครับ เราจะรู้พรสวรรค์ของคนที่ตรวจนะฮะ อันนี้ตรวจได้กับเด็กและผู้ใหญ่เลยไหมครับ
ตรวจได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ
อ่า คราวนี้พรสวรรค์ที่ตรวจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีบอกมาว่ามันมีพรสวรรค์อะไรบ้างที่เราสามารถตรวจได้ เดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆให้ดูนะครับ มีการอ่านการพูดนะครับ ความจำระยะยาวนะครับ คณิตศาสตร์ ความจำเพื่อใช้งาน ดนตรี ความคิดสร้างสรรค์ ความเฉลียวฉลาด ทักษะการทำงานหลายอย่าง สมาธิ ภาษา กีฬาและกีฬานะครับ ก็จะมีกีฬาแบบ power นะครับ กับกีฬาแบบ endurance นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรสวรรค์นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตรวจพวกแบบสุขภาพด้วยเนาะ เนี่ยเขาจะมีพวกยีนมะเร็ง หรือว่าความเสี่ยงในการเกิดโรคอะไรต่างๆ อ่ะ ไอ้นี้มันมีเยอะนะครับ เดี๋ยวตอนซื้อไปในกล่องเนี่ยก็จะเห็นเองแหละ
ค่ะ แล้วแพ็กเกจที่กิฟเลือกนะคะ อันนี้ที่จริงมันมีแบบพรีเมียม พรีเมียมสามารถตรวจได้ ห้าร้อย รายการ แต่อันนี้ก็เป็นแบบ standard ทั่วไป จะได้แค่ สองร้อยห้าสิบ รายการค่ะ เราสามารถอัปเดตเกรดไปได้ด้วยนะคะ
อ่า แล้วตัวราคาพรีเมียมกับตัว standard ต่างเยอะไหมครับ
จริงๆ ราคา standard ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาพรีเมียม แปดพันเก้าร้อย บาท แต่ที่จริงอะกิฟแอบซื้อในแอปส้มนะ ได้ราคาถูกมาก
อ๋อ
สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์อย่างนี้ดีกว่า
ก็คือ ซื้อมาตรวจตอนมีส่วนลด ก็คือวันนี้เราซื้อมาตรวจให้ลูกเรานะครับ
ใช่ อืม
น้องกันเนตนั่นเองนะฮะ เดี๋ยว
จะมาดูขั้นตอนการเก็บตัวอย่างกันค่ะ
อ่ะให้ดูขั้นตอนก่อนนะครับ
นี่เขาก็จะมีให้เรา register นะใช่
เราก็ลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code นี้นะครับ
ใช่ พอเราโหลดแอปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบประมาณนี้ แล้วกิฟก็กรอกข้อมูลไปเรียบร้อย ซึ่งครั้งแรกก็ยังงงว่า
อืม
เอ๊ะ เราซื้อให้ลูกแต่กรอกให้ตัวเองจะเป็นยังไงก็ที่จริงอ่ะ
เออ
ก็คือว่าเรากรอกของตัวเองไปได้เลย แล้วพอกรอกเสร็จแล้วเขาก็จะถามว่า อันเนี้ยคุณจะตรวจให้คนอื่น หรือตรวจให้ตัวคนเอง ถ้าเกิดตรวจให้คนอื่นก็กรอกอีกทีนึง
อ๋อ
อ่ะ ของกิฟก็กรอกเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือของการนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ย แล้วเขาก็จะมีวิธีการใส่อย่างนี้ด้วย ก็คือว่าชุดตรวจจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย ขั้นตอนการตรวจนะคะ การสร้าง Account เนี่ย มันสามารถกรอกโดยใช้บาร์โค้ดได้เลย ก็คือบาร์โค้ดหนึ่งคนต่อหนึ่งอัน
อ่ะขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากขั้นตอนแรกที่เราสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่สองเนี่ยก็จะมีเขียนบอกในกล่องเลยนะครับ เปิดไปในกล่องก็จะมี step by step เลยนะฮะ ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้เอาไอ้อุปกรณ์นั้นเนี่ยไปถูกับกระพุ้งแก้มเด็กใช่ไหม คราวนี้เนี่ยข้อที่ควรระวังก็คืองดรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม หรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งแปรงฟันอะไรก่อนเก็บตัวอย่างในสามสิบนาที อ่ะ อันนี้กลุ่มตัวอย่างเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขูดกระพุ้งแก้มนะฮะ
อืม อืม อันเนี้ยเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้ฟองน้ำห้ามโดนอะไรเลย
โอ้โห
อืม เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะเก็บ
แล้วก็
ดี เอ็น เอ
เก็บแล้วก็คือเอาใส่ในนี้แล้วก็ส่งคืนเขาเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ มาเลยกิฟทำอะไรดีกว่า การนี้ตอนนี้ก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วนะคะ เราก็เลยลองมาเก็บกัน ที่จริงสามารถตรวจได้ตั้งแต่แบบแรกๆเลย แต่กิฟจำไม่ได้ว่าเริ่มต้นอายุเท่าไหร่ นี่ ก็คือว่ามาถูกกระพุ้งแก้ม สิบห้า ครั้ง กันนี้มันเล่นนะ กันนี้มันเล่น อ่ะประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้เราถูกก็ประมาณนี้บริเวณนี้ที่เขาตามรูปเลย
อ่ะครบละ ระวังมือนะ
แต่การนี้ก็อาจจะแบบว่าว้าวนิดนึงอ่ะพอเราเก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้หมุนปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วก็หมุนฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าสิบห้าครั้งน่าจะไม่ต้องแรงนะอ่ะเสร็จแล้วก็ใส่ซองพลาสติกค่ะซองซิปสำหรับใส่ตัวอย่างส่งกลับนี่เขาก็มีเขียนให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่เลย ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้ใส่ลงในกล่องน่าจะส่งฟรีนะเพราะว่าในนี้เขาเขียนว่าเป็นเหมือนเป็นทางที่ชำระอยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็นกล่องที่
อ๋อ กล่องจ่ายตังค์ให้แล้ว
เออใช่
อ่ะแล้วก็แพ็กเก็บเลยนะครับ
อืมเดี๋ยว เจ็ดถึงสิบสี่ วันเดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะว่าเป็นยังไง วันนี้ผลก็มาแล้วนะคะผลที่เราตรวจการเนสด้วย GENEUS ดี เอ็น เอ นั่นเอง อ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องอ่าน
อุ้ย
คือถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วอะมันก็จะเจอหน้านี้เนาะแล้วคราวนี้ผลมันก็ขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวมาดูซิว่าการเนสเป็นยังไงบ้างมามานั่งตักนี้อ่ะป้าอ่ะเริ่มมาแรกเลยการเนสเรื่องวิตามินเป็นยังไงบ้างคือเขาเรื่องวิตามินนะเหมือนเขาให้มีแค่สองแบบก็คือว่ามีเรื่องกินเพิ่มควรกินเพิ่มกับกินให้สมดุลของการนี้ก็ควรกินเพิ่มก็คือวิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน เอ วิตามิน ดี แล้วก็ทองแดงแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโหการนี้โดนกินเพิ่มหลายอันอยู่นะกินให้สมดุลมีวิตามิน บี เก้า โฟเลตวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน เอ วิตามิน ซี ต่อไป
อืม
คือร่างกายของเราจะตอบสนองอาหารแต่ละอย่างแตกต่างกันแล้วดูมาดูกันว่าการเนสอะเป็นยังไงบ้างก็คือความไวต่อคาเฟอีนอะเขาบอกกำจัดคาเฟอีนได้เร็วแปลเป็นไทยคือ
นั่นแหละกำจัดคาบินได้เร็ว
อืมสมมุติว่าน่าจะเป็นพวกแบบถ้าเกิดกินกาแฟกินชาก็คงแบบน่าจะไปได้เร็วอันนี้เข้าใจแบบตรงๆเลยนะความไวต่อแลคโตสในนมวัวคือเขามีความไวต่อแลคโตสมากอ๋อเขาเข้ามาคุณมีแนวโน้มจะมีภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่องความไวแต่ต่อแอลกอฮอล์อันนี้เป็นพวกไม่ไวความไวต่อกลูเตนตรวจพบการแปรผันของยีนมันเป็นบอกภาษาแพทย์อะ
เรา ใช่มันเป็นบอก
มันทำให้ยากตรงนี้อยู่เหมือนกัน
คือศัพท์ที่เขาพูดมันก็จะเป็นการพูดแบบตรงๆเนี่ยอย่างเมื่อกี้ความไวต่อแลคโตสถ้าสมมติเป็นคนธรรมดาก็จะอธิบายว่า
ใช่ อืม ต่อแป้งต่ออะไรใด
เออ น้องน้องคนนี้อาจจะมีการย่อยนมวัวช้าอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นคนพูดแต่ว่า
ๆอืม ใช่
พอเป็นศัพท์ในเนี้ยก็จะค่อนข้างแบบงงแล้วก็ยากนิดหนึ่ง
อืม มันเหมือนเป็นคำแปลภาษาอังกฤษที่แปลไทยล้วนความไวต่อกลูเตนของการนี้ก็ตรวจพบว่าเป็นแปรผันความไวต่อไขมันอิ่มตัวไม่ไวต่อไขมันอิ่มตัวแล้วก็เป็นเด็กที่มีแนวโน้มติดหวานด้วยส่วนการต่อต้านอนุมูลอิสระเซลล์การนี้ก็ควรเพิ่มนะคะการกำจัดสารพิษต่อตับกินให้สมดุลความไวต่อเกลือการนี้เป็นคนไวต่อเกลือแล้วก็ไวความเผ็ดร้อนเรื่องต่อไปเรื่อง talent เลยดีกว่าเหมือนประมาณว่าคนที่ตรวจอะมีความสามารถพิเศษอะไรอันนี้คือจุดไฮไลท์ของกิฟเลยนะที่กิฟอยากดู
ใช่ เพราะว่าไอ้ก่อนหน้าเนี้ยต้องบอกแล้วก่อนเนี่ยไอ้เยอะแยะมาดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะพูดตรง
มันจะมีสองอย่าง เอ้ยสามอย่างในระดับนี้ใช่ไหมคะ ก็มีด้าน normal excellent gifted ซึ่งถ้าเกิด normal ก็คือปกติ excellent ก็เยี่ยมยอดเยี่ยม
ๆเยี่ยม
gifted นี่คือแบบพรสวรรค์เลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราสรุปคร่าวๆให้กัน ถ้าเกิดด้าน gifted กันนี้ก็มีด้านภาษาคณิตศาสตร์ แล้วก็ทักษะการทำงานหลายอย่าง เหมือนพวก multifunction เลย
อืม
<laughs>
multitasking
เออ ประมาณนั้น ส่วน excellent ก็มีด้านกีฬา ความจำ ดนตรี ความเฉลียวฉลาด ส่วนต่อไป normal ปกติ ปกติคือด้านกีฬา แล้วก็การอ่านและการพูด ความจำเพื่อใช้งาน ความคิดสร้างสรรค์ สมาธิ ไม่รู้ว่าบางคนเขามีแบบเยอะน้อยมากขนาดไหน แต่ส่วนมากกิฟได้สองสามอย่างกิฟก็รู้สึกว่าโอเค แต่ถ้าถามว่าเราอันเนี้ยมันมันส่งผลยังไงกับเราบ้าง เราจะได้รู้เลยว่าลูกเราอ่ะ ควรจะดันไปด้านไหน แล้วด้านไหนไม่ควรต้องเร่งเขา อย่างเช่น ลูกวันนี้ต้องไปเรียนดนตรี อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลย ถ้าเกิดการนี้บอกอยากเรียนก็เออก็ไป แต่ถ้าเกิดไปบังคับเราก็คงไม่ใช่ อะไรอย่างนี้เนาะ ด้านล่างเขาก็จะมีด้วยว่าความสามารถด้านการพูดเป็น normal มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างอันนึง เนี่ยการอธิบายของเขาอะมันดูแบบหอสมุดมากเลยอะมันจะพูดแบบกว้างๆ เขาจะบอกสมองของมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเซลล์ ซึ่งแต่ละเซลล์มีความเชื่อมโยงหมื่นหมื่นหนึ่งพันการเชื่อมโยง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดว่นเวอร์ก่อน แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดวิธีเพิ่มพลังความจำของลูกน้อยมีอะไรบ้าง คร่าวๆอะไรประมาณเนี้ย อันนี้อันสุดท้ายแล้ว และเป็นไฮไลท์ด้วย ก็คือว่าถ้าเกิดเราเอา ดี เอ็น เอ ของลูกเราอะไปดูว่าเป็นคนเชื้อชาติอะไร เนี่ยแหละ อันเนี้ยของแท้ <laughs> ก็คือว่าเขาก็จะบอกว่าลูกเราอะเป็นคนชาติอะไรของการนี้ก็คือเป็นทางเอเชียเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือเป็น Southeast Asian Chinese เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็น่าจะเป็นพันธุกรรมของพ่อและแม่ก็คือของกิฟแล้วก็ของเกดนั่นเอง ส่วนมากก็เอเชียแท้แน่นอนจ้า อยากสรุปคร่าวๆก็คือว่าถามว่าคุ้มไหม กิฟให้ห้าเต็มสิบได้ไหมอะ <laughs> กิฟรู้สึกว่าถ้าเกิดความเป็นแม่อะรู้สึกว่าเออมันก็แค่ว่ารู้ก็ดี แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าเออรู้ไปก็เท่านั้นน่ะ ก่อนหน้านี้คือตื่นเต้นกับอันนี้มากเลยนะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออรู้รู้ก็ดี แต่ไม่รู้ก็เออก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดใครอยากมีแนวโน้มที่จะให้ลูกไปทางด้านไหนก็ได้ แต่คิดว่ามันบางอย่างก็ไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น มันเป็นแค่แนวโน้ม เป็นแค่คำว่าอาจจะ เป็นแค่คำว่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น แค่นั้นพอ เออ ไม่ต้องคาดหวังเยอะ สมมติพ่อเป็นไงพอรู้ผลลูก
คือถ้าย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับไอตอนที่ต้นคลิปที่เราทำทำให้การนี้เนี่ยเราตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยผลจะออกมาเป็นยังไงแต่พอผลออกมาแล้วเนี่ยเอาจริงที่ตื่นเต้นก็จะมีแค่
อืม
ตรง talent ว่าการเรียนเก่งอะไร
อืม
แล้วก็
อืม
มามีกิมมิกนิดหน่อยที่เชื้อชาติ นอกนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฉยๆมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบางอันเนี่ยก็ยังมีรู้สึกว่าไม่ตรงอย่างเช่นผมบาง
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการแพ้เนี่ยการนี้ก็มีตอนนี้มีแพ้ปลา
อืม
นะที่เราเห็นเองแต่ว่าในนี้ก็ไม่ได้มีระบุนะฮะ
อืม ใช
แล้วก็
่
จริงๆถ้าสมมุติว่า talent เนี่ยถ้าถ้าคนเอาไปตรวจนะผมก็ไม่ได้อยากให้แบบเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า
ใช่
ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่า talent ในการในกีฬาของลูกเราไม่ดีแต่ว่าลูกเราชอบแล้วก็เก่งด้านนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
มันก็ควรจะส่งเสริมในสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ส่งเสริมกับเอ่อในกระดาษนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมของเนี่ยบริษัทเนี่ย Genius เนี่ย
อืม
เป็นไปได้นะครับต้องมี call center โทรบอกหน่อย
ที่จริงเหมือนเขามีเลยเนาะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้ามีเนี่ยโทรโทร
ที่จริงเหมือนเขามีหรือหรือเราซื้อออนไลน์วะเลยไม่มี
โทรมาอ่านให้ฟังหน่อยว่าไอเนี่ยมันคืออะไรแล้วสามารถให้เราถามได้อะไรประมาณนี้อันนั้นน่าจะช่วยได้เยอะถ้าให้มาอ่านเองเนี่ยรู้สึกว่าคำศัพท์มันยากแล้วก็บางทีเป็นศัพท์ทางการแพทย์แล้วก็คำพูดมันมันดิบเกินอ่ะไม่ใช่คำพูดแบบการอธิบายเป็นคำพูดแบบตัวอักษรอ่าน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 อย่างนี้ประมาณนั้นครับถ้าถามว่าถ้าเงินเหลือก็ซื้อซะเอามาลองดูแต่ว่าถ้าใครแบบเอ้ยจะลังเลว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเนี่ยก็ตัดสินใจกันหน่อยแล้วกัน
อ่า อืม อืม ใช่ อืม อืม ใช่ แต่สำหรับเราแค่รู้สึกว่ามันเฉยๆแค่นั้นเอง ก็อยู่ที่ว่าทุกคนตัดสินใจนะคะ โอเค จบการรีวิวเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย